เทศบาลตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงดอย เป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลเชิงดอย ประกอบด้วย สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ประมาณ หกสิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สภาพพื้นที่ของเทศบาลตำบลเชิงดอย บางส่วนเป็นภูเขา มีป่าไม้สมบูรณ์ บางส่วนเป็นที่ราบเชิงเขา บางส่วนเป็นที่ราบลุ่ม มีคลองส่งน้ำจากเขื่อนแม่กวงอุดมธาราไหลผ่าน และมีหนองน้ำธรรมชาติที่สำคัญคือ หนองบัวพระเจ้าหลวง และหนองน้ำแดง หมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ มีจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน และมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน อาชีพของประชากร ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร รองลงมาคือ รับจ้างทั่วไป รับราชการ และค้าขาย เทศบาลตำบลเชิงดอยแบ่งการบริหารงานออกเป็นสองส่วน คือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ดำเนินงานภายใต้การนำของนายมงคลชัยวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย โดยฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายมงคลชัยวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย ว่าที่ร้อยตรี ดอกเตอร์อภิพงษ์คงสัมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย นายสรัญวิทย์ ดาราศรี รองนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย นายอภิชัยอินทนาม เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย นายวิรัตบัวชุม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายสมเกียรติสมร ประธานสภาเทศบาลตำบลเชิงดอย นายอินคำสิทธิคำ รองประธานสภาเทศบาลตำบลเชิงดอย นายธนากรเนตรกลิ่น เลขานุการสภาเทศบาลตำบลเชิงดอย และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชิงดอย ที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด สิบ ท่าน เทศบาลตำบลเชิงดอยมีโครงสร้าง ห้า ส่วนราชการที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาขับเคลื่อนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน มีนางจิราภาชินสรนันท์ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลเชิงดอย และมีนางเพชรลักษณ์พิมพ์สารดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลตำบลเชิงดอย โดยมีการมอบอำนาจในการกำกับการปฏิบัติงานการให้บริการประชาชนดังนี้ หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาลอยู่ในการกำกับดูแลของนางกาญจนาพนมเวชหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล สอง กองการศึกษาอยู่ในการกำกับดูแลของนายวาดถาปินตาผู้อำนวยการกองการศึกษา สาม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอยู่ในการกำกับดูแลของนางอนงแสนสุวรรณผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สี่ กองคลังอยู่ในการกำกับดูแลของนายโชคชัยอินตะผู้อำนวยการกองคลัง ห้า กองช่างอยู่ในการกำกับดูแลของนางอุศนากรพรหมมาวัฒน์ผู้อำนวยการกองช่าง ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบัน ตำบลเชิงดอยเริ่มเข้าสู่การเป็นชุมชนเมืองมากขึ้น มีประชากรและประชากรแฝงที่เข้ามาประกอบอาชีพเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งภายใต้การเจริญเติบโตของชุมชนดังกล่าว มีปัญหาที่รอการแก้ไข และปัญหาที่รอการพัฒนาอยู่มากมาย นายมงคลชัยวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย จึงได้กำหนดแนวนโยบาย ในการพัฒนาเทศบาลตำบลเชิงดอย เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เทศบาลตำบลเชิงดอย เป็นชุมชนแห่งความสุขสำหรับการอยู่อาศัย มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีแหล่งการศึกษาที่ได้มาตรฐาน รักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็ง และการประสานความร่วมมือ เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลตำบลเชิงดอย สามารถบรรลุผลตามเป้าหมาย ดังปณิธานของนายกเทศมนตรีที่ว่า เราจะดูแลกันและกันตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงเชิงตะกอน